สวัสดีครับ
คุณโคด้าสวัสดีครับ
ครับผม
ใน
เพิ่ง
ฐานะที่เป็นครู อยู่ใน
ครับ
ทำงานอยู่ในวงการนี้มานาน แล้ว
ครับ
จังหวะนี้ประเทศไทยเรามีเรื่องพอดีเกี่ยวกับคะแนนการเรียนการสอนมีครูออกมาบ่นออกมาโพสต์มากมายเฮ้อทำไมสาเหตุครูถึง ไม่ได้ทำงานทำไมเด็กถึงไม่เก่งมันเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ไล่ยาวมาเป็นเอเซหน้ากระดาษมีอะไรแชร์ในประเด็นนี้บ้างครับ
ครับ คือถ้าสังเกตในการที่เวลาเราคุยเราสนทนากันไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นอะไรโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับไม่ว่าจะเรื่องการเมืองหรือเรื่องครูเนี่ยผมจะค่อนข้างที่จะวางตัวเป็นกลางนะครับแล้วก็ผมจะพูดในมุมมองของ บริบทที่เป็นอยู่คือเราต้องแยก ต่างๆก่อนแต่ก่อนอื่นขออนุญาต แจ้งนิดนึงว่าล่าสุดผมเพิ่งได้รับเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการแล้วครับคุณครู
ไอ้ยาขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ไม่ทราบว่าครูชำนาญการเป็นแล้วได้อะไรมันได้อะไรฮะ
ก็คือ ถ้าในเรื่องของตำแหน่งวิทยาฐานะก็คือเป็นพูดง่ายๆว่าเป็น ความก้าวหน้าในที่หน้าที่การงานนะครับก็ในเรื่องของข้าราชการถ้าเทียบกับ
เงินเดือนขึ้น
เงินเดือนขึ้นแล้วก็มีค่าวิทยาฐานะด้วยเป็นต่างหากที่ไม่เกี่ยวกับเงินเดือนเป็นค่าตำแหน่งนะครับ
อา อะฮะ
เป็นค่าตำแหน่งซึ่งแยกมาจากเงินเดือนอีกทีหนึ่งใช่ครับ
อะฮะ
แล้วก็ถ้าเทียบกับข้าราชการทั่วไปก็ อยู่ประมาณ C7 ครับถ้าเกิดคิดเป็น
อืม
C นะครับอยู่ในระดับประมาณ
อืม
C7 โอเคทีนี้เข้าเรื่องก่อนเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องหนี้นิดนึงนะครับเรื่องหนี้ครูเนี่ย
อืม
เท่าที่ผมสัมผัสมานะครับในวงการ ก็ส่วนใหญ่ที่ครูเป็นหนี้เยอะเนี่ย หนึ่งเลยคือ ครูเนี่ยกู้ง่ายไม่ว่าจะ ในส่วนของสวัสดิการที่เป็นของครูเองก็คือสหกรณ์
อืม
รวมไปถึงธนาคารของ ไม่ว่าจะของรัฐหรือเอกชนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการคือต้องแยกแยะก่อนครับคือผมจะไม่อธิบายเรื่อง เงินเดือนครูแล้วนะครับเพราะว่าผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะตอนนู้นว่าข้าราชการครูกับ ครูเอกชนเนี่ยมีความแตกต่างกัน ที่บอกว่าครูเงินเดือนน้อยเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นในส่วนของครูที่ไม่ใช่ข้าราชการอย่างเช่นครูอัตราจ้าง
อืม
หรือว่า ครูเอกชนที่สอนมานานแล้วแต่ว่าในเรื่องของการขึ้นเงินเดือนเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นเหมือนข้าราชการในส่วนของข้าราชการครูเนี่ยผมขอพูดเลยว่า เงินเดือนเยอะครับเพราะว่าเคย
อืม
รายการของคุณจัดซัดทุกความจริงเนี่ยเขาเคยเอาข้อมูลของข้าราชการพลเรือนมาเปิดเผยข้าราชการพลเรือนเดี๋ยวขออธิบายให้คนทั่วๆไปไม่ทราบก่อนก็คือข้าราชการที่ไม่ใช่ทหารตำรวจหรือข้าราชการทางการเมืองก็พูดข้าราชการทั่วไปเนี่ยครับ ข้าราชการครูเป็นข้าราชการที่ รายได้สูงที่สุดของในบรรดาข้าราชการพลเรือนแล้ว เพราะว่าเงินเดือนค่อนข้างที่จะกระโดดไวมากๆสูงมากๆแล้วก็ เลยทำให้เข้าถึง แหล่งเงินกู้ได้ง่ายเพราะว่าข้อมูลตรงนี้ครับถ้าเกิดสถาบันทางการเงินเขาจะทราบดี ถ้าเป็นข้าราชการครูเนี่ยจะกู้ง่ายมากๆแล้วก็ ที่ครูเป็นหนี้เยอะก็เพราะว่ามันจะมี คือ บรรจุมาปุ๊บเนี่ยสามารถเข้าถึงเงินกู้ได้ง่ายมากๆเลยนะกู้ได้สูงคือแค่บรรจุมาไม่ถึงปีนะครับคุณครูอันนี้คนรอบตัวผมนะ เขากู้ได้เป็นล้านเลยนะครับ
อืม
คือมันจะมีสักกี่อาชีพที่เพิ่งบรรจุงานยังไม่ถึงปีสามารถกู้ได้เป็นล้าน
อืม
อันนั้นก็เลยทำให้ครูเข้าถึง เงินกู้ได้ง่ายและทีนี้ในส่วนของเป็นหนี้สูงขนาดนั้นแล้วผมเชื่อว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่ข้าราชการครู
อา
ทุกอาชีพทุกหน่วยงานทุกองค์กรหนี้สูงเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นหนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถ
เออ
manage ในการจัดการกับ หนี้ตรงนั้นได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นปัจเจกของบุคคลและครูบางคนหนี้สูงก็จริงแต่เขาก็
อา อา อา
มีความสามารถในการที่จะใช้หนี้ได้
อืม
บางคนก็ กู้เกินตัวอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเลยเนาะอันนี้ก็คืออธิบายเรื่องของเงินกู้ให้ฟังแต่ว่าผมกับภรรยาของผมเนี่ย
อืม
ก็คือเป็นข้าราชการครูด้วยกันทั้งคู่ไม่ได้อยู่ใน 900,000 คนนั้นเพราะว่าผมกับภรรยาค่อนข้างที่จะ safe แล้วก็ manage เรื่องบริหารจัดการการเงินได้ดีก็เลยไม่ได้เป็นหนี้อะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม
ทีนี้นั่นก็คือเรื่องของเงินกู้ทีนี้ผมขอพูดในส่วนของPISAเนี่ยการสอบเนี่ย
อืม
คือผมต้องแยกแยะก่อนว่า มันไอเรื่องของระบบอะระบบการศึกษาไทยอะมันเป็นปัญหาอันนี้จริงไม่ปฏิเสธเลยนะครับแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่คนไม่ค่อยมาพูดกันคนไม่ค่อยพูดถึงแล้วก็ครูจะไม่ค่อยเอาเหตุผลนี้มาพูดเพราะกลัวอะไรกลัวทัวร์ลงแต่ว่าผมขอพูดในที่นี้เลยกันอันนี้เป็นพูดข้อเท็จจริงก็คือมันเป็นเรื่องของ
อืม
คุณภาพของเด็กไทยเองด้วยทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องคุณภาพของเด็กไทย
อืม
เอาอย่างนี้นะครับคือวันนั้นที่ผมดูรายการของคุณสรยุทธ์เนี่ย
อืม
ที่เขาพูดถึงเรื่อง การสอบPISAเนี่ย
อืม
คุณสรยุทธ์ก็ได้แจ้งข้อมูลอีกว่าที่เราอยู่รั้งท้ายของอาเซียนเนี่ย ซึ่ง โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนดังๆระดับหัวกะทิของประเทศเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะโรงเรียนรัฐนะครับรวมไปถึงโรงเรียนเอกชนด้วย
อืม
โรงเรียนเอกชนโรงเรียนรัฐคือโรงเรียนใหญ่ๆโรงเรียนดังๆเนี่ยเด็กกลุ่มโรงเรียนเหล่านี้ คะแนนPISAของเด็กโรงเรียนเหล่านี้อยู่ในระดับเดียวกับของสิงคโปร์นะครับ
อืม
อันนี้ของ คุณสรยุทธ์รายงานมาเลยว่าโรงเรียนเหล่านี้คะแนนอยู่ระดับเดียวก่อน top three อะครับ top three ของ
คือหัวกะทิของเราก็เก่งเหมือนกันอืม
ใช่อยู่ในระดับเดียวกับเขาเลยใช่แต่ว่ามันคือส่วนน้อย
อา อา
ส่วนน้อยมาเทียบกับเด็กไทยทั้งประเทศแล้ว
อืม
ทีนี้นั่นแหละครับมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา
อืม
คือผมเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับผมกล้าพูดเลย ครูไทยเก่ง ผมพูดเลยว่าครูไทยเก่งไม่ว่าจะครูโรงเรียนรัฐหรือครูเอกชนผมเนี่ยคลุกคลีมีเพื่อนอยู่โรงเรียนหลายๆโรงเรียน ทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้แล้วทำไมถึงมันออกมาสวนทางกับ ผลการสอบหรือผลการศึกษาที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้เคยมีคนเปรียบเทียบว่า เนี่ย ครูไทยเนี่ยสู้ติวเตอร์ไม่ได้ผมพูดให้เลยไม่จริง
อืม
ทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับติวเตอร์สอนเด็กที่อยากไปเรียน ติวเตอร์สอนเด็กที่เก่งอยู่แล้วและเขาต้องการที่จะไปเรียนจริงๆ
อืม
แต่ครูไทยเนี่ย ที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนดังๆไม่ได้อยู่ในโรงเรียนใหญ่ๆอยู่ในโรงเรียนที่ อาจจะไม่ได้เจอเด็กหัวกะทิอะครับ เขาไม่ได้สอนเด็กที่อยากมาเรียนทุกคนนะครับ
อืม
สมมติในห้องนึงเนี่ย40คนเนี่ยเด็กที่อยากจะมาเรียนจริงๆอาจจะมีสักแค่ 7-8 คนหรือ10คนและที่เหลือไม่ใช่เด็กที่อยากมาเรียนอาจจะมาก็แค่เป็นหน้าที่เพราะกูต้องมาโรงเรียนแค่นั้น คือไม่ได้สนใจในเรื่องของการเรียนจริงๆแล้วมันก็จะมีคำถกเถียงออกมาว่า แล้วทำไมถึงไม่ทำให้ สร้างบรรยากาศให้ห้องเรียนมันน่าเรียนหรือเหมือนกับที่ติวเตอร์เขาเรียนล่ะก็ย้อนกลับไปสู่ตอนแรกว่าเด็กเหล่านั้นเขาอยากไปเรียนครับคือไม่ใช่ว่าครูไม่สร้างบรรยากาศเราเห็นเยอะนะครับเราเห็นเยอะว่าในข่าวเดี๋ยวนี้มีครูไทยเนี่ยมีวิวัฒนาการในการสร้างบรรยากาศให้แก่นักเรียนมากมายแต่นั่นมันแค่สร้างบรรยากาศให้ห้องเรียนมันน่าเรียนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คน จะตั้งใจเรียนมากขึ้น
อืม
มันก็เหมือนนิสัยคนเราอะสมมติว่านิสัยคนที่ พูดมาก แล้วจะให้ไปอยู่ในสถานที่แบบเฮ้ยอย่าพูดเยอะสิคือบางคนมันอดใจไม่ได้ที่จะไม่พูดอะไรประมาณนี้ครับนึกออกใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืม
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมกล้าพูดได้เลยว่าให้ครูที่อยู่โรงเรียน หัวกะทิอ่ะ มาสอนโรงเรียนที่อยู่หางแถวอ่ะที่ไม่ได้เป็นโรงเรียนหัวกะทิอ่ะ ก็ไม่สามารถสอนให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนหัวกะทิอันนี้ผมไม่ได้ดูแคลนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าครูไทยเก่งจริงๆแต่ว่าปัญหาอย่างที่ผมบอกว่า
อืม
บางทีคุณภาพของเด็กเราอ่ะ ในการที่พร้อมที่จะกระตือรือร้นพร้อมที่จะมาเรียนหรือพร้อมที่จะขวนขวายหรือมองไปถึงอนาคตตัวเองอ่ะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเด็กพวกนั้นก็จะไปอยู่โรงเรียนหัวกะทิกันหมดแล้วเด็กที่อยากเรียนจริงๆเขาก็จะไปอยู่ไปสอบแข่งขันเข้าโรงเรียนที่เป็นหัวกะทิใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ที่เหลือโรงเรียนที่อาจจะ ไม่ได้อยู่ในระดับหัวแถวเนี่ยก็อาจจะเจอเด็กที่เป็นเด็กรองรับเด็กในพื้นที่
ผมขออนุญาตถามผมรู้สึกว่าปัญหานี้มันซับซ้อนและเชิงโครงสร้างมากๆมั้งนะผมแค่รู้สึกว่าโอเคถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไอ้เด็กกลุ่มที่อยากเรียนแม่งก็ต้องเก่งมันก็ขวนขวายหาทางไปเจริญเติบโตของมันเองทีนี้ก็บอกว่าเอ๊เด็กกลุ่มที่มันไม่อยากจะเรียน
หรือเด็กที่ ครับ ใช่
มันเป็นความไม่อยากจะเรียนประเภทเกเรขี้เกียจ นิสัยส่วนตัวนู่นนี่นั่นหรือมันมีปัญหาอย่างอื่นๆเช่น เศรษฐกิจทางบ้านเดินทางมายากไปกลับยากไม่มีแรงไม่มีเงิน เพลียเสียก่อนแล้วกว่าจะมาถึงหรือว่าโดนบุลลีในโรงเรียนหรือว่า มันเป็นปัญหาอะไรแบบเนี้ย มันเรามีการจำแนกมากน้อยขนาดไหนครับ
อ่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณกู้ค
อืมื
อผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับว่าที่ผมมาพูดวันนี้ผมพูดถึงเรื่องของเด็กเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าผมเบมเด็กนะครับเพราะผมคิดว่าเรื่องของโครงสร้างปัญหาการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระบบหรือหลักสูตรเนี่ยผมคิดว่า ทุกคนพูดกันมาเยอะแล้วคือมันเป็นเรื่องที่พูดคุยกันในสังคมมากพอซึ่งผมไม่ปฏิเสธเลยทุกอย่างเป็นอย่างที่สังคมกำลังพูดถึงกันหมดแต่ทีนี้เรื่องของเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่คนยังไม่ค่อยมาพูดแล้วก็เมื่อกี้ที่คุณกู้ถามว่าเป็นเรื่องของนิสัยเกเรของเด็กหรือเด็กขี้เกียจหรือเด็กโดนบูลลี่ ที่คุณกู้ยกมานั้นเป็นทุกอย่างเลยครับทุกอย่างจริงๆคือเด็กบางคนเนี่ยคุณกู้ วัน เมื่อไม่กี่วันที่เราคุยกันถึงเรื่องครูชัยยศใช่ไหมครับที่คุณกู้นำเสนอแล้วก็ที่เขาบอกกันว่าเด็กบางคนเนี่ยคือไม่อยากจะมาโรงเรียนเพราะว่าไม่มีตังค์พอไม่มีตังค์เขาก็ไม่อยากจะมาโรงเรียน
อา
มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วพอมาโรงเรียนเนี่ย
อืม
คุณกู้เหมือนผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้การที่เด็กเศรษฐกิจทางบ้านไม่ดีแล้วเขาไม่อยากมาโรงเรียนเพราะว่า
อืม
เขามาเขาก็ไม่พร้อมที่จะรับรู้จริงๆมันเหมือนกับคนเราเนี่ยเอาเปรียบเทียบพวกเราเวลาเราไปทำงาน สมมุติเรามีเรื่องอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจอยู่ข้างในอ่ะ ประสิทธิภาพในการที่จะทำงานที่จะคิดหรือจะรับรู้อะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนครับมัน drop ลงใช่ไหมครับ
อืม
เด็กก็เหมือนกันคือเขามาโรงเรียนแล้วสมมติว่าเขาไม่มีตังค์นะครับแล้วครูไปรับผมเนี่ยเคยไปรับเด็กมาโรงเรียนเพราะเด็กไม่มีตังค์คือผมบอกเดี๋ยวไปรับเองแล้ว ผมก็ คือให้ค่าอาหารกลางวันเขาด้วยผมบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ให้ยืมก่อนคือผมสอนมัธยมนะครับส่วนใหญ่มัธยมจะเรียกครูว่าอาจารย์ผมบอกเดี๋ยวอาจารย์ให้ยืมไปก่อนแต่ผมก็พูดไปอย่างนั้นนะครับว่าให้ยืมแต่ผมก็ไม่เอาหรอกสุดท้ายแล้วรับเขามา แล้วแต่เขารู้ว่ามันมีปมในใจว่า เขาไม่มีเงินมันเป็นความทุกข์ที่อยู่ในใจของเขาแล้วมัน มันไม่พร้อมที่จะเปิดรับอะไรต่ออะไรแล้วครับและในส่วนของเด็กที่เกเรผมพูดเลยนะเด็กที่เกเรไม่ใช่เด็กเกเรทุกคนที่ไม่พร้อมจะเรียนนะครับผมสมัยเป็นนักเรียนเนี่ยผมก็เกเรนะพฤติกรรมผมเนี่ยชอบมากเลยไอ้ตีรันฟันแทงต่อยตีเนี่ยแต่ผมก็ตั้งใจเรียนนะคือผมจะได้ฉายาจากเพื่อนๆว่าเรียนดีตีเก่ง <laughs> คือเรียนผมก็เรียน มีเรื่องผมก็มีเรื่องแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมเกเรนะครับไม่ได้มีพฤติกรรมเกเรเลยแต่เขาก็ไม่ได้อยากที่จะเรียนไม่สนใจเรื่องเรียนคือผมสอนเด็กในห้องเนี่ยมันมีทุกรูปแบบแล้วก็มีส่วนของเด็กที่มาโรงเรียนแล้วมันถูกบูลลี่หรือว่าไม่มีความสุขหรือว่าแม้กระทั่งอาจารย์คนหนึ่งทำให้เด็กไม่อยากจะมาโรงเรียนก็มีครับคือมันมีทุกรูปแบบเลยเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วมันคือเรื่องของปัญหาเชิงโครงสร้างจริงๆก็คือสังคมเรามันไม่ได้ทำให้เด็ก
อืม
ที่พร้อมที่จะพัฒนาตนเองอะครับ
อืม อืมอืม
ผมพูดรวมๆอย่างนี้เลยกันสุดท้ายแล้วเรื่องของคุณภาพเด็กเนี่ย ผมสรุปทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็มาจากปัญหาเชิงโครงสร้างทางสังคม
อ่า
ที่คุณกู้ยกตัวอย่างยิบย่อยมาเมื่อกี้ทั้งหมดนั่นแหละครับมันคือปัญหาเชิงโครงสร้าง
โอเค
ที่ทำให้คุณภาพของเด็กเราเอง อยู่ในระดับที่ทำให้ สะท้อนถึงผลการศึกษาที่ตามมาด้วย
อืม
นั่นแหละครับคุณกู้
ก็เท่ากับว่าคือปัญหาทุกอย่างแม่งไหลมารวมและถักเป็นปมจนแม่งมั่วพันตูไปหมดตั้งแต่
ใช่
หลักสูตรเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ต้องครับ
ไปจนถึงตัวปัญหาด้านของคุณครูเองครูมากครูน้อยครูมีคุณภาพไม่มีคุณภาพหรือมีหนี้ไม่มีหนี้หรืออะไรไงแล้วก็มีปัจจัยเรื่องเด็กซึ่งปัจจัยเรื่องเด็กมันพาดมาถึงปัจจัยทางสังคมด้วยว่า
ใช่ ใช่เลยครับ
เด็กแม่งบางทีไปช่วยพ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาเรียนไม่ได้หรือจะปัญหาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแม่งมั่วไปหมด
ใช่
หลายอย่าง
ครับ
อืม
คือผม ขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นะครับในฐานะครูคนหนึ่งเนี่ยทุกวันนี้เราเห็นปัญหาของครูเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นครูไม่ได้อยู่สอนเด็กเพราะจะต้องไปทำพัสดุไปทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือผมเนี่ย ผมด้วยความที่ว่าผมเป็นครูชำนาญการแล้วก็คือเป็นข้าราชการที่ค่อนข้าง มีวิทยาฐานะอะไรเงี้ยครับก็คือจะได้อยู่ในเรื่องของการตรวจรับพัสดุคือบางครั้งผมก็เสียวเหมือนกันนะ ผมก็เสียวเหมือนกันแต่ว่าด้วยความเชื่อใจครับเราก็เซ็นรับอันนั้นไปแต่ว่าครูคนอื่นที่เขาไปทำเรื่องพัสดุหรือจะต้องไปทำงานอื่นที่ไม่ใช่ครูเนี่ยคือเรื่องพวกนี้มันบั่นทอนจิตใจครูเองเหมือนกันนะครับ
อืม
บางทีครูจะต้องเหนื่อยกับการทำงานอื่นแล้วพอมาสอนเด็กปุ๊บ แล้วเจอปัญหาของเด็กที่ไม่พร้อมที่จะมาเรียนเนี่ยบางครั้งมันทำให้ energy ในการที่แบบ alert ที่อยากจะสอนเนี่ยผมเคยนะ เวลาแบบเราเตรียมเนื้อหาที่จะสอนเนี้ยคือ ใน1ชั่วโมงที่เราสอนเด็กนั่นนะครับบางทีเราเตรียมการสอนใน1ชั่วโมงนั้นน่ะหลายชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อการสอนเนื้อหาเพิ่มเติมไหนจะรวบรวมแต่พอเข้ามาสอนปั๊บและเจอเด็กที่ไม่พร้อมจะเรียนจริงๆเนี่ยมันทำให้ energy ครูตกไปจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมพูดได้เลยว่าความสุขที่สุด ของอาชีพครูอ่ะสำหรับผมเองนะคือการได้อยู่กับเด็ก ต่อให้เด็กจะแบบ
อืม
จะ ไม่อยากจะเรียนจะอะไรไงแต่ผมมีความสุข ในช่วงเวลาเหล่านั้นนะแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับบางครั้งมันทำให้พอเด็กที่มีปัญหาเหล่านี้ทำให้ไม่พร้อมที่จะเรียนแล้วพอครูมาเจอบรรยากาศแบบนั้นน่ะทั้งที่บางครั้งเราเองพยายามบิ้วแล้วเราสร้างบรรยากาศการเรียนที่ดีต่างๆ ทุกอย่างเล่นตลกปกฮาจนบางครั้งไม่เหลือภาพพจน์ความเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยคือทำทุกอย่างแล้วเด็กก็ alert เด็กก็มีบรรยากาศที่ดีแต่พอเข้าสู่เนื้อหาปุ๊บ เขาก็ไม่พร้อมที่จะรับแล้วเหมือนเขาต้องการที่จะรับความสุขหรืออะไรต่างๆแต่พอถึงเวลาที่สมองเขาจะต้องรับในสิ่งที่มัน เขาไม่อยากจะรับนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าปัญหาทั้งหมดที่ผมไล่มาทั้งหมดนะ พวกนั้นนะปัญหาเชิงโครงสร้างอะมันเป็นปัญหาจริงๆ นั่นแหละครับก็สุดท้ายก็เหมือนที่คุณกู้บอกเมื่อกี้ครับว่าแม่งพันไปหมดทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นระบบหลักสูตรปัญหานู่นนี่ของครูปัญหาส่วนตัวรวมไปถึง เขาเรียกว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกไปครับว่าคุณภาพของเด็กเองด้วยก็ซึ่งปัญหามาจาก
ปัญหาเรื่องเด็ก อืม
ใช่ใช่ใช่ครับมันเป็นทุกอย่างเลย
คือพอ
ทุกอย่างจริงๆ
มานั่งฟังแล้วก็จริงแหละว่ามิติเรื่องปัญหาของเด็กและปัญหาสังคมที่มันเกี่ยวเนื่องอ่ะมันถูกพูดถึงน้อยที่สุดเลยเวลาคนยกเรื่องปัญหาด้านการศึกษาขึ้นมา ส่วนใหญ่คนก็จะไปมองเรื่องหลักสูตรเรื่องงบประมาณบ้างเรื่องจำนวนครูบ้างคุณภาพครูบ้าง
ใช่ครับ ถู
แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงว่าเอ้ยเด็กอ่ะคุณภาพของเด็กบรรยากาศก็จะไปโทษครูอีกว่าครูมึงไม่มีวิธีสร้างบรรยากาศให้เด็กมันอยากจะเรียนหรือไง
กต้อง
อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> คือมันก็เลยแบบว่า
โหอย่างที่ผม ครับครับ
ในแชทพูดถูกว่า
ใช่
คือมันจะต้องเริ่มตั้งแต่ในแชทอะพอดีเขาให้ความเห็นกันว่ามันต้องทำให้เด็กเห็นอนาคตที่จะได้ดีขึ้นจากการเรียนจากการตั้งใจ แล้วมันถึงจะเริ่มมีแรงจูงใจขึ้นมาซึ่งต่อให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนแหละผมเชื่อว่าแต่ก็น่าจะได้ส่วนใหญ่อืม
ใช่ คือ ใช่ครับคือผมต้องบอกก่อนว่า มันสิ่งที่สังคมเนี่ย สิ่งที่สังคมนำเสนอไม่ว่าจะเป็นวิธีการอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมพูดเลยครับว่าครูอะทำกันมาหมดแล้วจริงๆเพราะ ทุกคนอย่าลืมนะครับอันนี้ผมขออนุญาตแจ้งให้ทุกคนที่เราฟังนะครับ ครูก็เป็น คนหนึ่งในสังคมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราคิดได้เนี่ยครูก็คิดได้แต่เขาทำกันมาหมดแล้ว มันผมถึงบอกไงครับว่า ครูเนี่ยครูไทยปัจจุบันเนี่ยครูรุ่นใหม่เยอะมากนะครับทุกวันนี้ครูบรรจุใหม่เยอะมากครูทุกคนที่บรรจุเข้ามาเนี่ยมีไฟมีอเจนดาว่าถ้าฉันเป็นครูฉันจะทำสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียที่เจ๋งอะไรก็ตามแต่พอมาเจอบรรยากาศที่มัน อย่างที่ผมเท้าความไปทั้งหมดแล้วอะครับ มันทำไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเกิดไปเจอโรงเรียนที่อย่างที่ผมบอกว่าโรงเรียนที่เป็นระดับหัวกะทิเนี่ยบางครั้งครูไม่ต้องสร้างบรรยากาศอะไรเลยเด็กเขาพร้อมที่จะรับ หรือเด็กท้วงติงเองด้วยบางทีแบบครูปล่อยเร็วกว่าเวลากำหนดนิดนึงอย่างเงี้ยเด็ก ท้วงเลยอยากจะเรียนต่อครูต้องสอนให้ครบแต่โรงเรียนอย่าง
อืม
ที่ไม่ใช่โรงเรียนหัวกะทิอ่ะบางทียังไม่หมดเวลาเลยเหลือ5 นาทีอาจารย์ปล่อยยังเดี๋ยวโรงอาหารข้าวหมดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับซึ่งผมไม่ได้เบลมเด็กนะผมไม่ได้โทษเด็กนะผมยังยืนยันว่าเด็กไทยที่เขาพร้อมที่จะเรียนเก่งๆก็มี
อืม อืม
แต่ว่าเนี่ยอย่างที่ผมสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ปัญหาเหล่านี้คือยังไม่ถูกพูดถึงและผมเชื่อว่าครูหลายคนน่ะเขาไม่กล้ามาพูดเพราะอะไรเพราะว่า เขากลัวทัวร์ลง
อาโทษเด็กได้เหรอ
เรื่องเหล่านี้เพราะ ใช่ใช่โทษเด็กไม่ได้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพูดไปอย่างที่ผมแจ้งไว้ว่าพอพูดไปแล้วอ่ะมันจะมี
เออ
feedback มาว่าทำไมไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้คืออย่างที่ผมบอกว่า ผมเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับสมมุติว่าเป็นบริษัท หรือการทำงานเป็นทีมหรืออะไรก็ตามแต่ หัวหน้า วางโครงสร้างวางระบบในการทำงานวางแผนมี agenda มาอย่างดีเลยแต่ลูกน้อง มีปัญหาส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่พร้อมที่จะ ทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ
อืม
นั่นแหละผมให้ทุกคน มองภาพแบบนี้ก็แล้วกัน นั่นแหละครับปัญหามันคือแบบนี้แล้วก็จะไปโทษว่าเฮ้ยไอ้ลูกน้องนี่มึงขี้เกียจมึงไม่พร้อมแล้วมึงจะมานี่ทำไม
อืม
คือทุกคนมันมีปัญหาอยู่ข้างหลังที่แตกต่างกันไปเหมือนที่คุณกู้ถามมาเมื่อกี้และผมก็ตอบไปแล้วว่า ทั้งหมดเลยครับที่คุณกู้ยกตัวอย่างถามมานั่นแหละครับสุดท้ายแล้วมันรวมเป็นหนึ่งเดียวคือปัญหาเชิงโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจทางบ้านปัญหาการโดนบูลลี่หรือเด็กเกเรหรือเด็กขี้เกียจคือมันมีทุกอย่างจริงๆ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาของผู้เรียนด้วยบางครั้งผู้สอนเนี่ย ครูเขาทำผมพูดจริงๆว่าเขาทำกันหมดแล้วจริงๆครับแล้วก็บางครั้ง ในเรื่องของระบบ การศึกษาเนี่ยยกตัวอย่างที่มาเช้าผมดูข่าวคุณสรยุทธ์เนี่ย ซึ่งคุณจตุรนต์พูดถูกเลยที่พูดถึงมหาไทยซึ่งโรงเรียนเนี่ยต้องแบ่งให้เข้าใจก่อนว่าอย่างโรงเรียนมัธยมทั่วไปเนี่ยจะอยู่ในสังกัดสพฐ ก็คือสำนักงาน การศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็จะมีอีกสังกัดหนึ่งก็จะเป็น อย่างเช่นเทศบาลกทมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะขึ้นอยู่กับของกระทรวงมหาดไทยจะไม่ขึ้นจะไม่ได้ จะอยู่การควบคุมของมหาดไทยอีกทีหนึ่งจะไม่ใช่ของแค่กระทรวงศึกษาธิการทั้งหมด ก็มหาดไทยกลายเป็นว่าคุณอนุทินวันนั้นที่บอกว่าจะให้อัดวิชาประวัติศาสตร์เข้าไป นั่นแหละครับวันนี้คุณจตุรนต์เขาก็ ออกมาคอมเพลนประมาณว่าแบบเนี่ยเห็นไหมปัญหาของPISAอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยคุณยังจะให้อัดไปอีกแบบวิชาประวัติศาสตร์ทั้งที่มันสอนกันอยู่แล้วประวัติศาสตร์หน้าที่พลเรือน ประเทศไทยการศึกษาไม่เคยขาดวิชาประวัติศาสตร์นะครับแล้วคุณยังจะให้อัดเข้าไปอีกสุดท้ายแล้วกระทรวงศึกษาทำไมคุณไม่ไปเคลียร์กับมหาดไทยว่าเฮ้ย หลักสูตรเรามีอยู่แล้วนะนู่นนี่นู่นนี่นั่นก็ปล่อยให้มหาดไทยจี้ไปทาง จังหวัดผู้ว่าว่าเนี่ยต้องอัดหลักสูตรเข้าไปนะเนี่ย สุดท้ายมันเละเทะไปหมดเลยครับคุณกู้
อืม
นั่นแหละครับแล้วก็ถามว่าครูผู้น้อยอย่างพวกผมสมมุติว่าโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของมหาดไทยอ่ะ เขาได้รับมาว่าเนี่ยต้องให้อัดประวัติศาสตร์เพิ่มอ่ะถามว่าครู จะปฏิเสธได้ไหม ในทางปฏิบัติอ่ะ มันอาจจะแอบทำได้นะครับแต่สุดท้ายมันก็มีตัวชี้วัดในเรื่องของผลการศึกษาเด็กซึ่งเราก็ต้องสอนไปอยู่ดีอ่ะ แล้วครูทำอะไรได้ครูก็ทำไม่ได้จริงๆนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกปัญหามัน อีลุงตุงนังเละเทะไปหมดก็คือต้องแก้ทั้งเรื่องของระบบหลักสูตรคือต้องสังคายนารวมไปถึงสังคม ทุกอย่างนะครับนั่นแหละครับ
อืม
ก็คือมาแชร์ให้ฟัง
ครับ ก็ดีครับได้ประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียว โอเคมีประเด็นไหนติดค้างคาใจยังไม่ได้พูดไหมครับ
ค่ะจริงๆมันก็มีนะครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเอาไว้วันต่อๆไปดีกว่าครับเพราะว่า
<laughs>
เดี๋ยว <laughs> ใช่เดี๋ยวกลายเป็นว่าประเด็นเพราะวันนี้เห็นคุณกู้พูดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องของที่ครูแล้วก็สองเรื่องของผลสอบPISAเอาเป็นว่าเราคุยให้อยู่ในสโคปของ ที่คุณกู้เล่ามาดีกว่าครับเอาเป็นว่าถ้าวันอื่นเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาแล้วเรื่องนั้นถ้าผมจะนำเสนอเดี๋ยวค่อยมานี่กันดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโมซัวตัวหลิงกัน
<laughs> โอเคโอเคได้
ผม
ยังไงก็ขอบคุณมากที่มาให้ความเห็นนะครับทำให้เราได้ insight กันเพิ่มขึ้นขอบคุณมากนะครับ
ครับ ผมก็อยากจะฝากเพิ่มเติมถึงคุณผู้ฟังทุกท่านว่าจริงๆอะผมขอบคุณจริงๆนะที่สังคมการที่สังคมมาคอมเพลนหรือว่ามาพูดถึงเรื่องนี้นั่นแปลว่าสังคมให้ความศึกษาการศึกษาให้ความสำคัญกับการศึกษาไทยจริงๆแต่ว่าผมอยากให้บางทีเรารับฟังครูจริงๆเพราะว่า บางครั้งอะสิ่งที่ครูเขาพูดมาเนี่ย มันคือเหตุผลจริงๆนะครับในมุมมองของคนนอกเนี่ยอาจจะมองว่าแบบว่าเฮ้ยครูแพ้นู่นนี่นั่นแต่บางครั้งอ่ะถ้าเราไม่ไปอยู่ในจุดนั้นน่ะ เราไม่เข้าใจบางครั้งเราจะคอมเมนต์หรืออะไร อยากให้เราเข้าใจบริบท สิ่งที่ครูได้เจอสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นจริงๆอ่ะ เราไปทำความเข้าใจตรงนั้นก่อนแล้วเราจะมาคอมเมนต์อีกทีนึงผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะเสียหายอะไรเลยประมาณนั้นนะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างครูนะผมยินดีมากๆที่สังคม ให้ตลาดถึงเรื่องนี้ไม่ว่าจะวิจารณ์หรืออะไรต่างๆ ก็คือผมในฐานะครูไทยคนนึงก็น้อมรับนะครับและผมก็เห็นด้วยกับสิ่งที่คอมเพลนเหล่านั้นนะผมเห็นด้วย นั่นแหละครับเอาเป็นว่าเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ
โอเคได้ครับขอบคุณมากๆครับผม แล้วมีโอกาสหน้าคุยกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีคัรับ
คร บสวัสดีครับ โอเค <sighs> ทำไมกูรู้สึกเหมือน กูควรจะได้รับโล่ในการช่วยเหลือสังคม <laughs> แล้วก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นอีกข้อเท็จจริงหนึ่งที่ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเนี่ยจะบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามันก็ควรจะทำให้สังคมได้มองเห็นอะไรที่หลากหลายแง่มุมมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราเคยพูดกันมามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ งบประมาณไหมหรือว่าจำนวนครูไม่พอไหมหรือบรรยากาศการเรียนการสอนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นเรื่องประเด็นเด็กอ่ะมันไม่ค่อยมีใครพูดถึงในลักษณะแบบนี้เท่าไหร่ ซึ่งก็ดียินดีนะที่ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับเดี๋ยว ผมจะตัด segment นี้เอาไว้เป็นอีกวิดีโอแยกต่างหากแล้วกันเผื่อใครอยากจะแชร์ไปให้ถึง คุณสรยุทธ์หรือว่าท่านนายกอะไรก็ได้นะ ครูพูดอะไรไม่ได้หรือเปล่าครับมีคนจ้องอยู่แน่นอนถ้านี่มันมีการเปิดเผยตัวเปิดเผยสังกัดว่าเป็นครูอะไรที่ไหนมันก็พูดได้ไม่เต็มปากถูกป่ะ ทีนี้ว่า ถ้าเราแสดงความคิดเห็นกันโดยที่แบบว่า เรารู้ว่ามันเป็นคนใน community อ่ะแล้วผมรู้ว่าอันนี้ไม่ใช่นี่เป็นครูจริงๆอ่ะนึกออกป่ะแล้วเขามีพื้นที่ปลอดภัยในการที่เขาจะแสดงความคิดเห็นได้ไม่ได้แบบว่า มี เจ้านายมานั่งฟังมานั่งดึงแขนเสื้อขากางเกงว่าเฮ้ยเชี่ยอย่าพูดพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้เป็นสื่ออะไร ที่มันจะแมสมีคนฟังเป็นร้อยเป็นล้านหรืออะไรอย่างนั้นนะ เราเคยเหมือนเราเคยทำ Co-op Podcast การศึกษา 4.0 กันด้วยเมื่อก่อนใช่เราเคยทำแล้วนะ Co-op Podcast ตอนเก่าๆเลยอ่ะ ทุกวิชาชีพมีคนมีคุณภาพและไม่มีคุณภาพเรื่องสังคมการศึกษานี่พอมีประสบการณ์อยู่บ้าง ทุกคนก็ต้องมีประสบการณ์แหละครับเราไม่เคยเป็นครูเราก็เคยเป็นนักเรียนซึ่งเราก็คอมเมนต์ในส่วนที่ เราเคยผ่านและเคยประสบพบเจอมาได้ทั้งนั้นแหละ แล้วมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันก็เป็นอนาคตของประเทศอ่ะ การศึกษามันจะเป็นของใครอ่ะคือ ถ้าเราจะมองว่าการศึกษาสำหรับเด็กนี่คือการสร้างอนาคตให้กับประเทศ นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ผมจะบอกว่าการเรียนน่ะมันไม่มีวันจบ คุณคิดว่าไอ้ประเด็นซอฟต์พาวเวอร์คุยกันไปคุยกันมาจะตายหากันเนี่ย มันมีประเด็นเรื่องการ reskill upskill ผู้หลักผู้ใหญ่ไหม ใช่ไหม มันมีเรื่องการที่คนที่แก่แล้วก็อยากจะเก่งขึ้น อยากจะทำอะไรได้มากขึ้น เปลี่ยนสายอาชีพ หรือว่าหาอะไรเสริมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องควรจะคิดไปถึงต่อยอดได้ถึงระดับนั้นไหมอ่ะ ใช่ป่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปถึงขั้นว่าหวังว่าเราจะเป็นประเทศที่มีวิทยาการเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งต้องมีต้องคิดว่าวะ ประมาณนั้นนะ อ่ะ ก็จบอย่างงดงามสวยสดในวันนี้นะ ได้สาระอะไรมากมาย โอเค ขอบคุณทุกท่านที่อยู่รับชมเป็นเพื่อนกันและมาอยู่เป็นเพื่อนผมในค่ำคืนนี้นะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะมีแบบเซอร์ไพรส์ไลฟ์แบบวันนี้อีกหรือเปล่า แต่เกมน่าจะมีแหละ ถ้านั่งเล่นเกมเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องประเด็นข่าวนี่ก็อยู่ที่ว่ามันมีอะไรแบบร้อนแรงหรือไม่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ใครไปเที่ยวก็รีบกลับบ้านนะครับผม โอเค ไปละ บ๊ายบาย